สาวลาวใต้เพิ่นแต่งงานไปดนแล้วละน้อ บ่มีไผบอกสั่นบ่เห็นอ้ายมารอ คอยท่า รู้ตนเด้อ้ายจอบแนมยามใดเห็นยืนหน้าลาผู้สาวอุบลคนนอกสายตาแอบเป็นผู้ช่วยทำใจ กะโดนพ่อได้ที่คนเขาซาว่าอายห่างกันสาวลาวเพิ่นลอยแต่งงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วได้อาย น้องคนขายก้อยเห็นอายมาคอยกดโทรกดไลน์ฟังเสียงสอดมาจากมือถืออายจักแม่นผู้ใด ตอบมา ถือดอกจำปายืนก็ซอก็รู้ว่ากรงเหล็ก ที่ด่านตมช่องเม็กเห็นตำรวจตมเขา ด่า อยากบอกแท้นอ ว่าสาวลาวเพิ่นคงบ่มา เศรษฐีลาวตาย พาเข้าพาขวัญแล้วนะ เหตุใจสะเด้อน้องว่าลืมไปแล้วว่ามีสาวคนไทย ผู้สาวลาวไทยเพิ่นเขี่ยหัวใจอ้ายนอกสเปก ยังมีผู้สาวช่องเม็กอีกคนอยู่เด้ ที่มองอ้าย สาวลาวลืมสู้มากินซอยจุร้านก้อยสาวไทยเปิด เอ็ม โอ ยู ลบหอยแพ้ใจแทนสาวลาวใต้ ได้ บ่ คือดอกจำปายืนก็ซอก็รู้ว่ากรงเหล็ก ที่ด่านตมช่องเม็กเห็นตำรวจตมเขา ด่า อยากบอกแท้นอ ว่าสาวลาวเพิ่นคงบ่มา เศรษฐีลาวตาย พาเข้าพาควันแล้วนะ เหตุใจสะเดอน้องว่าลืมไปแล้วว่ามีสาวคนไทย ผู้สาวลาวไทยเพิ่นเขี่ยหัวใจอ้ายนอกสเปก ยังมีผู้สาวช่องเม็กอีกคนอยู่เด้ ที่มองอ้าย สาวลาวลืมสู้มากินซอยจุร้านก้อยสาวไทยเปิด เอ็ม โอ ยู ลบห้อยแผล ใจแทนสาวลาวใต้ สิได้ บ่นอ เย้ขอบคุณมากครับ สำหรับเพลงนี้นะครับผมก็ถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์ต้นฉบับนะครับเราจะ drop สายลงครึ่งเสียงนะครับวันนี้เราจะไม่ได้ drop สายนะครับตั้งสายกีตาร์มาตรฐานเลยนะครับเป็นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับเป็นคีย์ผู้หญิงเลยนะครับผม อ่าสำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดแบบง่ายๆเช่นเดิมครับเป็นจังหวะครึ่งห้องแล้วก็เต็มห้องนะครับผมจังหวะครึ่งห้องก็ลงลงลงขึ้นนะครับ อ่าถ้าจังหวะเต็มห้องก็จะเป็นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลงขึ้นนะครับจะประมาณนี้นะครับใช้แค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ